อ้าว โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมา รีวิวชุดแฟริ่ง S1000 เนาะหรือกาบข้างนะครับ กาบข้าง S1000 เนาะ ของ Honda MSX 125 sf นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีของตัวใหม่เนาะ ทางร้านเราก็จะมีทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แหก <laughs> ไม่ว่าจะเป็น สีดำ สีขาว สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูนะครับผม ตัวนี้เป็นงานของ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเรากล้องโฟกัสก่อน จะเป็นงานของ snb Product นะครับผม ตัวนี้พลาสติกทำจาก ABS นะครับเนาะ ก็เก็บงานสีได้เนียนนะครับ สมราคานะครับเนาะ สวยมากเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูวิธีเก็บสีของเขาก่อน สีเก็บเนียนมากนะครับ ดูตรงข้อต่อข้ออะไรเนาะ ไม่มีตำหนิเลยนะฮะ โอเคครับผม ก็ทางร้านเราก็จะมี นี่จะมีคู่มือการติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดน็อตเนาะ แล้วก็จะมีตัวอกเอาไว้ยึดสองตัวนี้เข้าด้วยกันเนาะ ก็ถ้าได้สนใจก็สามารถทักไลน์มาได้เนาะ เดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์เอาไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะ เอาไว้ใต้คลิป ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ พอจับต้องได้นะครับ ก็งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ